คุณตาครับ กวินจะพาจับกบนะครับ อันนี้ตาเขาเอามาปล่อยสระ
แม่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 
ตาเอามาปล่อยสระหมดแล้วนะครับ
ต้องเปิดให้พี่หน่อยตอนนี้ อยากกลัว
ประมาณยี่สิบตัวได้
แม่ครับ
ปล่อยสระไปหมดเลยครับนี่กบกบอบ
แม่
ไม่รู้กระโดดไปทางไหนหมดแล้วนะครับพี่กบ พี่กบ เห็นอยู่แค่นี้นะครับตอนนี้ เพราะว่าตาเอามาปล่อยสระหมดแล้ว มันเหลืออยู่ในบ่อ
แม่มาเปิดให้พี่หน่อยสิ
บ่อกบตัวหนึ่ง
แม่
จะพาไปดูนะคะทุกคน
มาเปิดให้พี่หน่อย
ครับ พี่พี่พี่จะพาจับกบ ไหนอะ
เออ
นู่นมัน
แม่เปิด
อ่ะอ่ะเปิด
เปิดดีเดี๋ยวมันก็เจอเอง
โอเค เอา เอา จะจับยังไงเอา เอา มันกระโดดไปแล้วนะ เอากล้าจับไหมเอาเร็วๆดิ
เฮ้ย
ว้า มันกระโดดไปแล้ว กบกบมันกระโดดไปแล้วนะครับ มันก็วิ่งกล้าจับไหมเอา เอาไหนมัน ไหนมันอุ้ย อุ้ย อุ้ยมันกระโดดไปแล้วนู่นมันมุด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  ไป
ให้ตรงเท้า
นั่นนั่นมันกระโดดมานี่นะ เอา เอาจะได้ไหมนี่
รองเท้า
เดี๋ยวค่อยไปล้างเอา เอา ตาเอาไปลงสระไม่หมด ได้ไหม
มันอยู่นิ่งๆอ่ะแม่แม่
ได้ไหม มัน มันก็อยู่นิ่งดิเอารีบจับดีเร็วๆ รีบจับไปปล่อยสระ เอาตาจับไหมเนี่ย
แม่จะมาให้พี่หน่อย
วายแม่ไม่กล้าจับ จับเองเลยถ้าจะจับเอาเร็วๆ
เฮ้ยแม่กลัว
โอ๊ย
กลัว กลัว
<laughs> เอาจับมาดิกลัวอะไรอ่ะ
แม่เดี๋ยววินไปล้างมือก่อน
เอา เอา ไปล้างนี่ล้างตรงนี้ล้างในสระนี่ล้างในสระนี่ลูก
เราล้างรองเท้าแม่ล้างรองเท้าให้วินหน่อย
ก็ล้างในสระนี่ไงก็ลงไปเลยลงดีๆนะระวังลื่น
ไม่แม่ล้างรองเท้าให้หน่อยมันเลอะ
นั่งไอ้ลงดีๆ ในสระก็จะมีปลาอยู่นะคะ พี่กบเขาก็จะอยู่ของเขา เอา เอามาล้างก่อนอีกข้างหนึ่งเลยนะ เอามา ไป มันไปทางไหนหมดเราก็ไม่รู้พี่กบนะ
เอาไปถึงบ้าน
หืม เอาจะจับใหม่เหรอ
จะไหม
เอา จะจับได้ไหมเนี่ยกบตัวนี้เนี่ย
ยังอยู่ที่เดิม แม่กลัว
เอากลัวก็ไม่ต้องจับ
เออ
เอา
เออมันมีเหี่ยว
มันก็เป็นหนังมันไง เอาจะจับได้ไหมเอาเอาจะจับได้ไหม
แม่ แม่ แม่
แม่ไม่จับแม่ไม่จับแม่ไม่จับ
แม่แม่มาจับมือวินเฉย
เอาว่า ไม่ได้ไม่เอา
ไม่แม่มาจับมือวินก่อน
เอาจะจับทำไมมือวินน่ะ
ไม่แม่มาจับมือวินก่อน
เอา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 
รู้ไหม
จับมา จับอ้าย กระโดด กระโดดไปแล้วน่ะพอแล้วไป
ไม่จะล้างมือเอาใหม่ด้วย
เอา ทำไมเราพอแล้วไป